สวัสดีฮะทุกคนผมอยู่ไหนครับเนี่ยผมอยู่ไหน เกมนี้แมปนี้คืออะไรมีแต่แมวเดี๋ยวผมต้องตามดูไปฮะเฮ้ยคือเหมือนกับว่า <laughs> ให้เราเป็นแมวเหรอใช่ป่ะคือเราจะเป็นแมวได้เหรอ เฮ้ยใช่ ใช่ฮะอ้าวอ้าวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเกิดใหม่ reset แน่เลย โอเคอ๋อผมเข้าใจแล้วเหมือนกับว่าจะให้เราเนี่ย เป็นเลือกเป็นแมว สักตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้เขาทำอะไรอ่ะเขาสอนหนังสือกันครับเขาสอนหนังสือกันแล้วอันนี้คือ Apple Cat มันเป็น Apple ตรงไหนอ่ะ นี่เป็นครูเหรอเฮ้ยกดแล้วทำอะไรได้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะไม่รู้อ่ะญี่ปุ่นหรือจีน1 บวก 1เท่ากับ2ปึ๊บ
Meow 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 meow.
อะไร
Meow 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 meow.
อะไร
Meow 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 meow.
ฮะ
Meow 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 meow.
ใครบอกอะไรเหมียวเมียวเมียวเมียว
Meow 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 meow. Meow
เป็นเสียงของแมวอ่านหนังสือตัวเนี้ยเหรอ เหมียวเมียวเมียวเมียว2 คูณ 2เท่ากับ4ดีมาก
Meow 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 meow. Meow.
คือเขาสอนหนังสือกันอยู่เหรอ อันนี้คืออะไรเสียงอะไรอ่ะ นี่วิ่งได้เหรอ อะไรอ่ะ <laughs> ยังไงอ่ะ วิ่งได้วิ่งได้อ๋อคือจะวิ่งเร็วขึ้น เพื่ออะไรครับเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย action ปุ่ม action ทำอะไรได้ฮะ เห็นได้อะไรเลยอ่ะ แมวตบ ผมลองเปลี่ยนเป็นแมวตัวอื่นดูมั่ง นี่ไม่ใช่แมวนี่อุ้ยอุ้ยมันมาเลื่อนไม่ขึ้นเหรอครับ อันนี้นี่มันแพะไม่ใช่แมวอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ย แมวจริงมา แมวจริงมาครับ เนี่ย แมวจริงมา แมวจริงมาเลยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมาแมวทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นปะ อ่ะ ลงไป เล่นต่ออันนี้เปลี่ยนจากแมวเป็นแพะหรือเปล่าเนี่ยนี่แมวตบแมวตบมีแมวตบนี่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 เรา action ได้ปะ action ได้ปะ เฮ้ยเลียได้เลียได้ ผมจะไปไล่เลียให้หมดเลย อะไร เพลงญี่ปุ่นมาจากไหน ทุกคน <laughs> ทุกคนเป็นแมวหมดนะอันนี้น่าจะเป็นไอ้ Popcat อะไรนะบ้าที่เป็นเกมที่อ้าปากกดแล้วก็อ้าปากกดแล้วมันก็จะปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆอ่ะใช่ป่ะ โหมาเพียบฮะ มาเพียบฮะ คืนนี้เขาอยากจะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูชั้นบนก่อนนะ เฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยน ไอ้อ๋อไอ้ตัวนี้แมวขออาหารแมวที่ขออาหารไง ขยับตัวได้ปะ ขยับตัวได้ปะ <laughs> เออเดี๋ยว เออที่มันเหมือนมีมในเน็ตอะ ไอตัวนี้แมวตบตัวนี้แมวตบตัวนี้แมว ตัวนี้แมวเออขออาหารขออาหาร โอ้โหเคี้ยวกันเต็มไปหมดฮะ เฮ้ยแมวเล่นโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ <laughs> วุ่นวายมากอุ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน ให้ฟังเสียงมีมให้ฟังเสียงมีม เออ ผมเป็นแมวอะไรดีอะแมวถือปืน ผมจะเป็นแมวถือปืนนะ แมวถือปืนนี่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ action ได้ปะ ยิง ยิงเหรอ เฮ้ยเอาเว้ยใส่กระสุนใส่กระสุนยิงยิง ยิงยิงยิง ขอสอสู้มาเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบเลย ยิง อันนี้เสียงแมวเราปะ ปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เนี่ยนะ นี่ให้ทำอะไรอ่ะอันนี้เราให้ทำอะไรอ่ะเป็นบ้านกดไปแล้วทำอะไรได้ ไม่รู้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นแมวตัวอื่นบ้าง แมวขับรถแมวขับรถไป แมวขับรถฮะ ขับรถฮะเดี๋ยวกดให้ action ก่อนกดให้ action ก่อน เออ ขับรถแล้ว เกมอะไรวุ่นวายจริงๆเลยอ่ะ ไอ้หมาตัวนี้ทำอะไรได้อ่ะ ทำอะไรได้อ่ะ โอ้ยแมวตบแมวตบเอ้ยอิชอิชอิชผมอยากเป็นแมวตบอ่ะ ผมขอเป็นแมวตบนะ ผมขอเป็นแมวตบ เฮ้ย แมวผีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย หลอกคนได้ปะ เอ้ยไม่ใช่กดผิดกดผิด ไม่เห็นได้เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมเป็นแมวอะไรเดีย ผมเป็นแมวอะไรเดีย แมวเม็กซิโก อ่ะได้ แมวเม็กซิโก ทำอะไรได้เต้นได้ คือเสียงมั่วมากเสียงมั่วมากอยากให้ฟังเสียงฮะ <laughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น อันนี้แมวอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ นี่ดูหน้าฮะ ดูหน้าฮะ อะไรอันนี้ทำอะไรกันอยู่ ผมลองนะเฮ้ยมันไม่ได้ให้ทำอะไรให้วิ่งเฉยๆให้วิ่งเฉยๆ เฮ้ย อันนี้แมวเต้น เสียงเต็มไปหมดเสียงแมวพิมพ์คอมเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอุ้ยแมวผีมาอีกแล้ว ผมเอามั่งผมเอามั่ง ผมเป็นแมวตบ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 อยู่ไหน แมวตบ แมวตบไป แมวตัวไหนจิปปี้จิปปี้ นี่แมวตบอยู่นี่ ตบตบ นี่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  <laughs> อะไรวะเนี่ย ขอ ตัวนี้บ้าง ตัวนี้บ้าง เอ้ยผมมาหน้าคนนึง เดี๋ยวผมพาไปทัวร์รอบๆดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างผมรู้สึกว่าผมโอ้โห อะไรกลายเป็นมงเป็นมีมอะไรไปเต็มที่ไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ย รถวิ่งครับรถวิ่งฮะแล้วคนโดนรถชน นะผมจะเข้าไปช่วยนะ ผมจะเข้าไปช่วยฮะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนรถชนไหมเนี่ย อ๋อไม่โดนไม่โดน ไปฮะไปฮะ บอกขอเดินให้ทั่วๆก่อนแล้วกันว่า มันจะมีอะไรอีกบ้างเนี่ย เปลี่ยนแมวสักตัวดิ ขอเป็นแพะเหมือนเดิมเฮ้ยอันนี้อะไรไม่เคยเห็นเลย ผมขอลอง ตัวนี้นิดนึง ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะ ทำอะไรไม่ได้ งั้นก็เดี๋ยวตัวนี้แล้วกัน นี่ นี่เอาตัวนี้ ไปที่อันนี้คือโรงยิมโรงยิมเข้าไปได้ด้วยเข้าไปได้ด้วย เดี๋ยวลองดูว่า เตะบอลได้เปล่า อันนี้เขาจะทำอะไร อ๋อมีแท็กด้วย เตะบอลได้อะแพ้เตะบอลนะเคยเห็นกันปะเคยเห็นกันไหมครับแพ้เตะบอลนะกดให้มันแลบลิ้นกดให้มันเลียเอ้ยเดี๋ยว ยังเลียอยู่ฮะ ที่ผมทำอะไรอะผมทำอะไรอะเนี่ย ผมทำอะไรอะเนี่ย ขี่จักรยานได้ไหม ขี่จักรยานได้แล้วถ้าขี่จักรยานได้ด้วย ขี่ไป <laughs> อะไร อะไรผมจะเลี้ยงบอลเข้าไปในบ้านเนี่ยไปละไป ไปเลี้ยงบอลเข้าไป เลี้ยงบอลเข้าไปเลี้ยงบอลเข้าไปเฮ้ยไอแมวยิงแมวยิงแมวกล้วย มา ตรงนี้ทำอะไรได้ เป็นแมวเศร้าดูบ้าง ว่าจะเศร้าสักแค่ไหน เศร้าไหมเศร้าไหม อุ้ยอุ้ยทำไมเขามีอาหารน่ะทำไมเขามีอาหารน่ะ ทำไมเขามีไอติมทำไมเขามีของกินน่ะ ทำไมเขาไม่เอาทำไมเขามีอ่ะผมไม่มีอ่ะ อุ้ย แล้วนี่คือใครเนี่ย นี่คือใครอ่ะ ฮึบฮึบ <laughs> มันอะไร โอเค นี่คือบ้านอะไรก็ไม่รู้ที่แสนวุ่นวายแล้วก็อะไรมีเมิมอะไรมั่วซั่วเต็มไปหมดนะฮะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนปวดหัวบอกตรงปวดหัวเจอแบบนี้ปวดหัว ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม